สวัสดีครับ วันนี้เอามีดสวยๆอีกหนึ่งเล่มมาให้ชมกันนะครับ จริงๆในช่องผมเคยรีวิวไว้แล้ว1ตัวนะครับ แต่ว่า มันจะเป็น รุ่นพิเศษนะครับ จากทาง Chopper จะเป็นลายรูปผู้หญิงนะครับ อันนั้นเป็น Buck 110นะครับ นี่ก็ Buck 110เหมือนกัน แต่เป็นรุ่นปกติรุ่นธรรมดานะครับ ตัว Buck 110นี่ก็เป็นรุ่นที่ สร้างชื่อเสียงให้ทาง Buck นะครับ เป็นมีดที่ออกมานานแล้วแหละ มีฉลองครบรอบ50 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้มีดเล่มนี้ก็ อายุอานามของเขาก็ 60 ปีแล้วนะครับสำหรับรุ่น Buck 110นะ แต่ไม่ใช่เล่มนี้นะครับ เล่มนี้ก็เพิ่งผลิตมาไม่นานนะครับ ประมาณปี 2005 ถึง 2007 นะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูปีอีกทีว่าปีไหนนะครับ Buck 110 จะมาพร้อมซองหนังนะครับ สวยงาม นี่ เนี่ยของแท้นะครับ นี่มีปั๊มว่า 110 นะครับ งานตัดเย็บนี่ค่อนข้างเนียบเลยนะ แล้วก็ซองหนังของเขาจะมีเขียนไว้ว่า made in Mexico นะครับ แต่ตัวมีดนะผลิตที่ USA นะครับ นี่มีกระดุมเป็นทองเหลืองนะครับ ข้อเสียของทองเหลืองเลยคือมันจะชอบ ขึ้น ขี้เกลือแบบนี้นะครับ สีเขียวๆนี่ครับ เนี่ยข้อเสียของเขานะครับ ต้องหมั่นดูแลนิดนึงนะครับ ถ้าจะเก็บ ไว้โชว์ในตู้นานๆเนี่ย ไม่แนะนำให้ใส่ไว้ในซองหนังแบบนี้นะครับ แนะนำให้เอาออก ปึ๊บอย่างผมเก็บผมก็เอาออกแยกกันนะครับ แล้วก็ใส่ถุงกันชื้นเข้าไปข้างในนะครับ แต่อันนี้เป็นมือสองนะครับที่ผมได้มา แล้วก็สภาพมัน มีคราบสีเขียวแบบนี้ขึ้นมาอยู่แล้วแต่แรกนะครับ แต่ตอนนี้ก็เก็บไว้ดีแล้วครับ แล้วก็มีถุงกันชื้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของในกล่องเขาจะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีคู่มือฉบับเล็กๆมาให้นะครับ แต่ตัวกล่องเนี่ยจะเป็นกล่องสีเหลืองยาวเลยนะครับ ถ้าได้สนใจตอนนี้มือหนึ่งยังหาซื้อได้อยู่นะครับ จากร้านตัวแทนต่างๆ มีหลายร้านเลยพิมพ์ไปว่า Buck 110ก็เจอนะครับ ทั้งใน Shopee Lazada หรือว่าในเพจ Facebook นะครับ Buck 110 ตัวนี้เป็นมีดสไตล์ เขาเรียกว่าอะไร มีดแบบ ใช้งานทั่วๆไปได้นะครับ แล้วก็พกแนวคลาสสิกนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนซื้อมาเขาไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ <laughs> รวมถึงผมด้วยนะครับ แต่ผมจะได้มาเป็นมือสองแต่ว่า ผมก็แทบจะไม่ได้ใช้มันเลยนะครับ ไม่ได้ลองตัดกระดาษอะไรเลยซื้อมาเปิดปิดเล่นๆสวยๆเฉยๆนะครับ นี่สวยงามนะครับ เป็นรุ่น 110 นะครับ จริงๆได้มาคู่กันกับ Buck 112 ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสรีวิวนะครับ เนื่องจากมี สมาชิกท่านหนึ่งอยากได้นะครับ แล้วก็ทักมาหลังไมค์นะครับ เห็นอยากได้ ก็เลยปล่อยไปให้เขาแล้วนะครับตัวที่110เนาะเดี๋ยวมาดูความยาวใบมีดความยาวโดยรวมกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ความยาวใบมีดจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าวัดแค่คมก็ประมาณ 8.5 เซนนะครับ ถ้าวัดยาวเลยสุดทั้งใบนะครับจะประมาณ 9.5 นะครับ ประมาณ 9.5 ถ้าเป็นนิ้วก็ ใบมีดประมาณ 3.5 นิ้วนะครับถ้าวัดแค่คม แต่ถ้า วัดทั้งหมดเลยก็เกือบๆ 4 นิ้วนะครับประมาณ 3.7 3.6 นิ้วได้ นะครับด้ามจับ ยาวประมาณ 12 เซนนะครับถ้าเป็นนิ้วก็ 4.8 นะครับ 4.8 นิ้วนะครับโดยประมาณนะครับ โดยประมาณความยาวโดยรวม โอ้เลยไม้บรรทัดผมอีกนะครับประมาณเอาแล้วกันนะครับ น่าจะประมาณ 21 เซน กว่าๆนะครับ แต่ถ้าเป็นนิ้วก็ ประมาณ 8 นิ้วนิดๆนะครับ 8 นิ้วนิดๆก็ค่อนข้างยาวเลยนะ แล้วก็หนานะครับค่อนข้างหนาปึกปักนะครับ มันเป็นมีดที่ มีระบบล็อก เล่มแรกของโลกนะครับเป็นรุ่นแรกที่มีระบบล็อกนะครับแบบนี้เป็น back lock แล้วก็ยังใช้มายาวนานจนถึงปัจจุบัน นะครับเนื่องจากเป็นระบบล็อกที่ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับไว้ใจได้นะครับ เดี๋ยวดูความหนา เฉพาะด้ามนะครับความหนาเฉพาะด้ามก็ ประมาณ 1.6 1.7 เซนนะครับ1.6 1.7 เซนนะครับ ความหนาของสันมีดนะครับสันใบมีด ประมาณ 4 มิลได้นะครับประมาณ 4 มิลได้นะครับก็สวยงามนะครับ ทรงใบมีดเป็นทรง clip point นะครับสวยอมตะนะครับผมเรียกรุ่นนี้ว่าสวยอมตะนะครับ สวยจริงๆนะฮะสวยจนแบบเราไม่อยากเอาไปใช้นะครับเสียดาย นะครับ ทรงใบมีดก็ประมาณนี้ทรง clip point ระบบเปิดเนี่ยจะเป็น ระบบเปิดแบบใช้เล็บจิกเปิดเอานะครับนี่เป็น manual แบบโบราณเลย นี่เปิดอย่างนี้ครับเปิดปิดด้วย2มือนะครับเปิดปิดด้วย2มือไม่สามารถ เปิดด้วยมือข้างเดียวได้นะครับถ้า ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ตกแต่งไปทำ stud ที่ว่า เราซื้อมาติดตรงนี้นะครับแล้วดันเปิด ซึ่งถ้าใครอยากเก็บมีดในสภาพสวยๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อมาติดนะครับเนื่องจากมันจะทำให้ใบมีดเป็นรอยนะเป็นรอยอันนี้เสียดายแต่ถ้า เราซื้อมาใช้งานเนี่ยก็ติดได้นะครับติดได้ แต่ถ้าซื้อใช้งานจริงๆเนี่ยผมแนะนำเป็นซื้อรุ่น Buck 110 ตัว Slim Hunter ดีกว่านะครับตัวที่มันเป็นด้ามจับเป็น FRN เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มันจะมีทำ stud มาให้เลยที่ใบมีดแล้วก็จะมีคลิปเหน็บให้ด้วยอันนั้นจะเหมาะกว่านะครับเหมาะกว่า อันนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับเนื่องจากความสวยงามของมันด้วยแล้วก็ รูปทรงของมันด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนักด้วยนะผมลืมบอกไปเลยน้ำหนักมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะแต่ก็ดูหนักแน่นแล้วก็เต็มไม้เต็มมือดีนะครับถ้าอยู่ในมือผมก็ประมาณนี้นะครับมัน ค่อนข้างจะยาวเลยแหละเป็นมีดพับที่ยาว นะครับยาวหรือใหญ่แต่ถ้าเป็นมือคนมือใหญ่หน่อยหรือมือไซส์ฝรั่งเนี่ยน่าจะ จับถือได้พอดีมือนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันยาวนิดนึงนะครับ แต่มันก็เต็มไม้เต็มมือดีนะ ถ้าเอาไปใช้งานกับพวกอาหารพวกอะไรนะครับ งานแคมป์นี่ก็แจ๋วเลยนะครับ ตัวใบมีดนะครับ ผิวใบมีดก็ปัดเงามานะครับเป็นผิวแบบซาตินนะครับ ปัดเงามานะครับ มีร่องตรงนี้เอาไว้เปิดใบมีดนะครับ แล้วก็ มีปั๊มโลโก้ Buck มานะครับ Buck 110 สัญลักษณ์ตรง ด้านข้าง 110 เนี่ยจะเป็นปีที่ผลิตนะครับ ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด ที่ผมดูข้างกล่องนะครับ มันจะอยู่ประมาณปี 2005-2007 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเล่มนี้ นะครับ แต่ถ้าสัญลักษณ์นี้ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าของเพื่อนๆเนี่ย ผลิตปีไหนก็ลองเอาสัญลักษณ์เนี้ยไปค้นดูในเว็บไซต์ของ Buck นะครับ แต่ก็มีปั๊มว่า USA ผลิตที่ USA นะครับ มีดปัจจุบันเนี่ยหายากนะครับ ส่วนใหญ่ จะผลิตที่จีนไต้หวันหรือญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับ จะหามีดที่ผลิต USA เนี่ย ในราคาที่ไม่ค่อยแพงมากเนี่ยยากนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมีราคาถูกๆเลยก็จะเป็นมีดของ Buck นี่แหละครับ พวก Buck 10 รุ่นเริ่มต้นนะครับ พวก 110 ตัว Slim Hunter ที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ว่าด้ามจับบางๆ เป็น FRN นะครับ เหมาะกับใช้งาน อันนั้นก็จะอยู่ราคาปัจจุบันมันอยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500 นะครับ 1,400 1,500 ส่วนในตัวนี้ เมื่อก่อนมันราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางๆ 2,500 2,700 ปัจจุบันราคาโดดไปที่ 3,000 แล้วนะครับ เนื่องจากค่าเงินของไทยเราเนาะ นะครับประมาณนี้ ด้ามจับนะครับ มันจะเป็นทองเหลืองนะครับ นี่ส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ประกับเป็นทองเหลืองหมดเลยนะ ด้านในด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวแกนตัวล็อกนะครับ back lock จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสนะครับผมลืมบอก ใบมีด เป็นวัสดุ เหล็กประจำแบรนด์ของเขาเลยนะครับ ก็คือ 420HC นะครับ ก็รักษาคมดีนะครับ คมดีทนสนิมดีมากนะครับ เหมาะกับเป็นมีดใช้งานลุยน้ำลุยฝนได้สบายๆนะครับ แล้วก็ลับคมง่ายด้วยนะครับ ถ้ามีใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่า เหล็กเกรดสักประมาณ 8CR 440C 440 AUS 8 AUS 10 ประมาณนี้กำลังดีนะครับ มันลับคมง่ายเนาะ จริงอยู่ว่ามีดแพงๆที่ใช้เหล็กดีๆอ่ะมันรักษาคมได้นานนะครับ แม้กระทั่ง VG10 อย่างที่ผมชอบอ่ะเหล็ก VG10 ผมจะชอบที่สุดเนาะ แต่เวลาถึงเวลาลับคมจริงๆ <laughs> ท่านจะรู้สึกว่าโอ้โห กูไม่น่าซื้อเหล็ก อะไรพวกนี้มาเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเราสามารถส่งไปให้ช่างที่เขาฝีมือลับให้ได้นะครับ แต่ก็จะเสียเงินเพิ่มเติมอีก อันนี้พูดในกรณีแบบ ซื้อมาใช้งานทั่วๆไป นะครับ เหล็กพวกนี้เหลือๆแล้วครับเหลือๆแล้วครับ เพราะมันดีกว่าพวกสเตนเลส อย่างพวกมีดกีวีมีดอะไรที่ราคาไม่กี่บาทอยู่แล้วนะครับ คุณภาพมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ใช้งานไปก็ลับคมได้นะครับลับคมง่าย ครับอย่างนี้ลับคมง่ายนะครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องประกับกันครับที่เห็นเป็นรอยด่างๆแบบนี้เกิดขึ้นจากการ เก็บของเจ้าของเดิมนะครับ นี่เป็นรอยด่างๆนี้เป็นทองเหลืองนะครับ นี่เวลาจับไปใช้ไปมันก็จะเริ่มหมองนะครับสามารถ เอาสารขัดอย่างพวกสเตคีนพวกวีนอนมาขัดได้มันก็จะเงาขึ้นนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ขัดเลยนะ ที่ได้มานะครับเดี๋ยวก็ว่าจะ ขัดทีเดียวนะครับเดี๋ยวหาเวลาว่างๆก่อนนะครับ นี่รอยด่างๆพวกนี้สามารถขัดออกได้นะครับนี่ขัดออกได้ นี่ฮะ แล้วก็ ตัวหมุดยึดของเขาไม่สามารถถอดมา service ได้นะครับ มาทำความสะอาดหรืออะไรได้นะครับเนื่องจากเป็นหมุดแบบต่อเข้าไปเลย นะนี่ด้วยนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับไม่มีรูร้อยเชือกร้อยพาราคอตไม่มีคลิปเหน็บนะครับ เวลาจะพกใช้งานพกยังไงก็พกกับซองหนังนะครับซองหนังของเขาจะมี รูร้อยเข็มขัดตรงนี้ นี่หรือว่าเราจะไปร้อยกับกระเป๋าเป้ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับ นี่ ส่วนใหญ่ก็คนซื้อไปเขาไม่ค่อยได้ใช้งานกันเท่าไหร่หรอกครับเนื่องจาก มันพกยากเห็นไหมฮะมันต้องพกกระซองนะครับถ้าใส่กระเป๋าไว้เลย ใส่ไว้ในกระเป๋ามันก็จะดูแบบ เกะกะนิดนึงด้วยน้ำหนักมันเยอะด้วยเนาะแล้วก็ดูตุงๆหน่อยนะครับมันหนา และสำคัญคือเห็นไหมฮะ ใบมีดมันมีโอกาสเปิดขึ้นเองได้นะครับแล้วดู ปลายนี่แหลมเฟี้ยวเลยครับค่อนข้างจะอันตรายนะครับค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ถ้าพกใช้งานจริงๆนะฮะ แต่ถ้าอยู่ในซองนะอยู่ในซองแบบนี้มันก็จะปลอดภัย นะครับเห็นไหมครับโอกาสที่ใบมีดจะออกเองเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับยากมากนะครับ หรือว่าจะพกแบบด้านนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดเนาะ โอเค นะครับ ก็เวลาเปิดปิดใช้มือสองข้างเปิดนะครับอย่างนี้ นะครับเวลาจะปิดใบมีดก็ถอยมือลงมาอย่างนี้แล้วกดนะครับกดที่ใบมีดแต่อย่าลืมจับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับมันต้องปิด2มือเนาะ ปิดอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆพับเก็บนะครับพอลงมาสัก ประมาณ 20-30% เนี่ย พอมันพ้นตัวล็อกนะครับก็เอามือออก อย่าไปขวางทางตรงรางมีดนะครับเราก็พับเก็บได้เลย ประมาณนี้นะครับ เวลาเปิดประมาณนี้เวลาปิดก็หรือว่าจะหงายขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับกันใบมีดมันตกลงเนาะ อันนี้มีดมันยังใหม่อยู่นะครับมันก็เลยจะฝืดๆนิดนึงตรงนี้ จะเห็นว่ามีคราบพวกนี้นะครับคือผมหยอดน้ำมันไว้นะครับมันก็จะเป็นพวกคราบ ที่มันเกิดปฏิกิริยากับทองเหลืองนะครับ จะหงายท้องอย่างนี้ก็ได้นะครับผมชอบเก็บหงายท้องนี้แล้วกด ก็พับเก็บอย่างนี้แล้วค่อยเอามือออกนะครับแล้วกดลงปุ๊บ เพราะว่ามีดพวกนี้มันต้องเปิดปิดใช้งานด้วย2มือนะครับมือเดียวมันไม่ค่อยเหมาะมันค่อนข้างจะอันตรายนะครับ แต่ก็ มีรุ่นหนึ่งนะครับไอตัว112ที่ผมได้มาเนี่ยผมทำ ไม่แน่ใจว่าผมได้ถ่ายคลิปไว้หรือเปล่านะอันนี้จำไม่ได้มันเปิดมือเดียวได้นะครับก็คือ จับตรงนี้ แล้วก็สะบัดนะครับสะบัดลงก็เปิดได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำสำหรับ ท่านใดที่ยังไม่ชำนาญนะครับเนื่องจากมันจะอาจจะหลุดมือได้หรือว่าเกิดอันตรายได้นะครับ แนะนำให้เปิด2มือดีกว่านะครับเปิด2มือดีกว่า นี่สวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ชมกันนะครับกับ Buck 110นะครับ มีดพับที่อมตะและคลาสสิกตลอดกาลนะครับผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับมีดสวยงาม เนื่องจากมัน เป็นมีดเล่มแรกของโลกเนาะที่มีระบบล็อกนะฮะ แล้วก็เป็นมีดที่ยังขายดี อยู่จน อายุอานามของรุ่นนี้ก็คือปาไป60กว่าปีแล้วนะครับ คิดดูแล้วกันนะครับ สวยไม่สวยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีดเล่มนี้จะอยู่ในภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะครับหรือว่าหนังหรือซีรีส์หลายๆเรื่องนะครับคือเขาจะเอามีดเล่มนี้ ไปอยู่ในฉากหนังต่างๆเนื่องจากมันเป็นมีดที่สวยงามนะครับ แล้วก็เอาเข้าฉากเนี่ยค่อนข้างจะสวยหนังคาวบอยหนัง ยังมีเรื่องนึงที่ผมเห็นนะครับเรื่อง The Conjuring น่าจะเป็น The Conjuring นะที่ว่าผมเห็นนะครับเป็น ตัวผู้ชายใช้นะครับเขาก็ใช้มีดเล่มนี้แหละในฉากในหนังนะครับ ก็คือใช้ซ่อมแซมลำโพงหรือโต๊ะอะไรทักอย่างนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ประมาณนี้นะครับเอามาให้ชมกันกับ Buck 110นะครับ ชื่อเต็มๆของเขาคือ Buck 110 Folding Hunter นะครับ Folding Hunter นะครับถ้าเป็น112จะเป็น Buck 112 Ranger นะครับรุ่น Ranger นะครับรุ่นนี้ก็เหมาะกับท่านใดที่อยากได้มีดสวยงาม ไว้พกใช้งานหรือไว้สะสมนะครับควรมีติดบ้านไว้สักหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ แต่ถ้า ท่านมือเล็กอยากพกใช้งานแบบจริงจังแนะนำ Buck 112นะครับ112ก็จะเล็กกว่านี้สั้นกว่านี้ นะครับ แต่ถ้าท่านใดชอบใหญ่ๆไซส์เต็มมือหรือว่ามือใหญ่อยู่แล้วก็ จัด110ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับผม